ทักทายสบายดี FC แฟนคลับบอสบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่เคารพรักสู่คู่สู่คนค่ะพี่น้อง มื้อนี้ภาคบ่ายหมดมื้อบ่มีโอกาสได้พบปะพ่อแม่พี่น้อง FC แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกใดๆ เลย แอดติดภารกิจที่ฌาปนสถานค่ะพี่น้อง ทั้งวันเลย ก็เลยมาเบิ่งตามเพจแพลตฟอร์มต่างๆ อ่านข่าว หาข้อมูลอ่านข่าว ติดตามบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ดีใจค่ะพี่น้อง เห็นพื้นสีชมพู ดีใจมากเลย แล้วเข้าไปดูในฐิติวุฒิวารุณ เห็นโพสต์เมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาบอกว่า ขอบคุณ Eve and Boy โทรมาจ้างงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้โห เสียงปรบมือรัวๆ ขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มากๆ เลยค่ะพี่น้อง จากละครเวทีเมื่อคืนนี้นะคะ หลายคน FC แฟนคลับตั้งข้อสังเกตจะมีดราม่าหรือไม่ เพราะเมื่อคืนนี้ละครเวที EP 91 หัวข้อเรื่องว่าดังได้ก็ดับได้ เป็นละครเวทีสะท้อนสังคม สอนใจให้ศิลปิน FC แฟนคลับได้รับทราบกัน ที่ใดๆ ก็คือ เป็นคติเตือนใจให้กับศิลปินว่าดังแล้วเนี่ยต้องรักษาความดีเสมือนเกลือรักษาความเค็มนะคะพี่น้อง เพราะว่าการมีโอกาสดังก็มีโอกาสที่จะดับได้ แก่นสารสาระเนื้อหาข้อคิดของละครเวที EP 91 เมื่อคืนดีมาก แต่ใดๆ แม่ฮัก FC แฟนคลับก็เป็นห่วงบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยิ่งกำลังเป็นดราม่าในโลกโซเชียล จะมีผลกระทบเอฟเฟกต์อะไรหรือไม่ เปล่าเลยค่ะพี่น้อง วันนี้มีแต่ความดวงดี เฮงๆ ปังๆ ดังๆ รวยๆ ไปข้างหน้า ขอบคุณ Eve and Boy ที่โทรมาจ้างงานบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไม่ธรรมดาค่ะพี่น้อง ขอเสียงปรบมือรัวๆ อ้าว ทีนี้เฮามารู้จัก Eve and Boy Eve and Boy คืออะไรนะคะพี่น้อง โอ้โห สาวๆ ผู้หญิาผู้หญิงขาดบ่ได้ ของใช้สำหรับเครื่องสำอางต่างๆ หมดจะต้องวิ่งไปที่ Eve and Boy แอดละผู้หนึ่ง คลั่งไคล้มาก Eve and Boy Eve and Boy คืออะไร Eve and Boy มีความสำคัญในฐานะผู้นำ Beauty Store Multi Brand อันดับต้นๆ ของประเทศไทยนะคะพี่น้อง เป็นศูนย์รวมเครื่องสำอาง สกินแคร์ แล้วก็น้ำหอมมากมายหลายแสนรายการจากทั่วโลก รวมครบจบที่ Eve and Boy จุดเด่นคือการจำหน่ายสินค้าแท้ 100% ในราคาที่คุ้มค่า โปรโมชั่นต่อเนื่อง และก็เป็นแหล่งรวมสินค้า Exclusive ที่หาซื้อได้ยากนะคะพี่น้อง เข้าใจเทรนด์ความงามใหม่ๆ ได้อย่างรวดเร็วทันใจทันสมัย ทำให้เป็นที่นิยมสูงสุดในกลุ่มผู้บริโภค กลุ่มผู้ที่รักความงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงและวัยรุ่น Eve and Boy เท่านั้น ครบจบที่เดียวค่ะพี่น้อง นั่นคือเคาน์เตอร์แบรนด์ของ Eve and Boy หรือแบรนด์ดังๆ ต้นๆ ของประเทศไทย เฮาเข้าไป Eve and Boy เฮาสิเห็นหลากหลายเลยค่ะ เพิ่นบอกเลยว่าสินค้ากว่าแสนรายการ มากกว่าแสนรายการที่ Eve and Boy และวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ป๊าด เป็นพรีเซนเตอร์มันไม่ธรรมดานะพี่น้อง หาโอกาสแบบนี้ยากมาก คนพยายามสิโค่นล้มลาว พยายามสิดราม่าลาว พยายามเฮ็ดให้ลาวบ่ต้องได้เกิด โดยเฉพาะมีเรื่องดราม่ากับอดีตนี่ ลาวแฮ่งปังค่ะพี่น้อง มาเบิ่งข้อคอมเมนต์ของ FC แฟนคลับจักหน่อย โอ้โห เยอะเลย FC แฟนคลับนะคะ อินฟลู ผู้หลักผู้ใหญ่ คนรู้จักมักคุ้น เข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย อย่างด้อมคนรักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าปังมากนะคะพี่น้อง สายใยแห่งรักบอกว้าว เลิศสุดๆ ดีใจด้วยนะครับ พี่เปิ้ลนะคะพี่น้อง พี่เปิ้ล เจ๊เปิ้ล ผู้เพิ่นใจใหญ่ๆ จ้างโตเกียวมิวสิกเทื่อละ 10 คิวแหละพี่น้อง ปังมากค่ะ ด้อมคอกไก่ก็ปังมากๆ อีเซียมค่ะพี่น้อง อีเซียมลุยแหลกแหกกระเจิง 888 เลิศมาก แบรนด์ใหญ่ซะด้วย แม่นค่ะพี่น้อง ปังๆ นะคะ ดังได้ก็ดับได้ เป็นเหตุ ดังเอา ดังเอา บอสก็เลยดังไปเลย ไม่มีวันสิ้นสุดนะ จะบ่ได้ดังได้จั่งใด ตัดชุดสีชมพูรอแล้วค่ะ แบรนด์ของ Eve and Boy เนี่ย เป็นสีประจำเลยคือสีชมพูค่ะพี่น้อง แบรนด์ใหญ่เลย เลิศเลิศเลิศ สุดปังค่ะบอส ดีใจด้วย แบรนด์ดัง โอ้ ปังมาก ปังไม่ไหว ปังไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ เลิศค่ะบอสนะคะพี่น้อง ว้าวมากเลยค่ะบอส ปังมากเลยค่ะบอส เนี่ยประมาณนี้เลยค่ะพี่น้อง คำชื่นชมบอสบิ๊กนะ คนมันจะปังเนาะ เลิศเลิศ ทำยังไงก็ไม่ดับ สแตมโตเกียวมิวสิกบอกว่าป๊าด ปังคัก ว้าว สุดยอด ดีใจด้วย แบรนด์ดังซะด้วย บอสเลิศมากๆ ค่ะ ดีใจกับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ นะคะพี่น้อง ดังได้ก็ดับได้ แต่ตอนนี้ขอดังไปก่อน เห็นบ่ค่ะพี่น้อง นั่นคือเหล่า FC แฟนคลับ ศิลปิน อินฟลูเอนเซอร์ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนรู้จักมักคุ้นเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆ สำหรับข่าวดีที่บอสบิ๊กโพสต์ในวันนี้ Eve and Boy ค่ะพี่น้อง โปรดติดตามตอนต่อไปว่าสินค้าแบรนด์ตัวไหนที่บอสบิ๊กจะได้รีวิวนะคะพี่น้องเนาะ เฮาก็เป็นกำลังใจให้กับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ยาวๆ ไป นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แอดก็เลยแวะมาส่งข่าว FC แฟนคลับถึงข่าวดี Eve and Boy ที่บอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะได้ร่วมงานรีวิวสินค้าจะเป็นตัวไหนนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ โชคดี มีความสุขทุกๆ ท่าน สวัสดีค่ะ